ต่อไปนี้เป็นการสาธิตวิธีการทำหัวเว็บไซต์นะครับ คือเรากำลังจะต้องการทำหัวเว็บไซต์เนี่ยลงไปในบล็อกเราเนี่ยนะครับ ให้อยู่ราวๆตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในเว็บไซต์เราให้ดูมันดูสวยงามขึ้นนะครับ วิธีวิธีการจะทำทำอย่างไร เริ่มต้นก่อนเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะรู้ว่าขนาดของมันเนี่ยควรจะเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ในเว็บไซต์แต่ละอันเนี่ยจะมีขนาดเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยตอนนี้มันอยู่ขนาดที่เท่าไหร่ วิธีการ ดูขนาดง่ายนิดเดียวครับนะครับ เข้าไปที่หน้าการออกแบบนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แม่แบบกำหนดค่า จากนั้นก็ ดูนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ มีดูเรื่องการปรับความกว้างนี่แหละฮะ เมื่อเราดูตรงนี้แล้วเราจะเห็นทันทีเลยฮะ นี่คือเว็บไซต์ทั้งอันเนี่ยตรงเนี้ยทั้งอันเนี่ยก็คือ เก้าร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ คือความยาว เก้าร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ นี่คือเว็บไซต์ทั้งอัน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำหัวเว็บไซต์นะครับ เราก็ควรจะต้องทำอยู่ใน เก้าร้อยหกสิบ พิกเซลหรือมากกว่า ให้เราใช้นะครับ ให้เราใช้ให้มากกว่า เก้าร้อยหกสิบ พิกเซล อาจารย์อาจจะขออนุญาตใช้สักประมาณพันแล้วกันนะฮะ เก้าร้อยหกสิบ หรือเป็น เก้าร้อยแปดสิบ แล้วกัน เอาอย่างนี้ว่า เก้าร้อยแปดสิบ ส่วนความลึกตรงนี้นะ ความลึกตรงนี้นะครับ ใช้อยู่ประมาณ สองร้อย นะ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย สองร้อยห้าสิบ กำลังสวยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะลองใช้ดูเป็น เก้าร้อยแปดสิบ กับ สองร้อยห้าสิบ โอเคนะฮะ เอาละ ถ้าเราได้อย่างนั้นแล้ว นะครับ จากนั้น ลองดูนะครับ ลองทำดูนะวิธีการทำก็คือ ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เข้าไปหาโปรแกรมหนึ่งที่เราเรียกว่าโปรแกรม PhotoScape ดึงโปรแกรม PhotoScape ขึ้นมานะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ เข้าไปที่เรื่องการจัดหน้า นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน ตัวเลขตรงนี้ฮะ ของเราเราต้องการเป็น เท่าไหร่ฮะเอ่อเก้าร้อยแปดสิบ รายละเอียดเราสามารถพิมพ์ได้ฮะ เอา เก้าร้อยแปดสิบนะครับ ลองดูนี่ <coughs> นะครับ เก้าร้อยแปดสิบ จากนั้นความสูงตรงนี้เราต้องการอยู่ตรงที่สัก สองร้อย เอาสัก สองร้อยห้าสิบ เอาละพอเราได้เรียบร้อยเราก็ย่อมนิดหนึ่งนะครับ ให้เรามองเห็น โอเค ได้ตรงนี้แล้ว เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ วิธีการทำง่ายนิดเดียวครับ เราก็เอารูปใส่นะครับ เอารูปใส่นะอาจารย์เอารูปไว้ที่ library นะครับ เป็นรูปรูปของคุณตั้งไว้ตรงไหน คุณก็ไปเอารูปตรงนั้นนะครับ เอาเลือกมอนหนึ่งโคตรร้อนเข้ามาใส่ นะเห็นไหมนี่คือรูป เลื่อนรูปอย่างนี้ นะครับ แล้วแต่สมมติเราบอกว่าผมไม่ชอบรูปนี้ก็ delete ออก นะครับเนี่ยรูปเราก็เป็นรูปอย่างนี้โอเคนะสมมติเราเลื่อนรูปได้ครับเลื่อนรูปได้นะ เลื่อนได้แค่นี้เอาละกำลังสวยงามนะครับจากนั้น นะเราได้รูปเรียบร้อยแล้วก็ นะเดี๋ยวเราลองใส่ตัวหนังสือหรือใส่ตราหรือใส่อะไรต่างๆลองดูนะครับลองลองทำดูนะครับพอเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปแก้ไข นะครับเนี่ยรูปที่เราได้มานะครับเข้าไปที่แก้ไขแล้ว วิธีการแก้ไขแล้วก็ไปเพิ่มวัตถุนะครับ เพิ่ม รูปนะเพิ่มรูป แล้วก็เลือกรูปเอานะครับ เอาตาบ้านเห็ดขึ้นมา โอเคนะได้รูปแล้วตกลงฮะ แล้วเราก็ย่อย่อของเราเองฮะ ย่อเราเองได้ ย่อก็เหมือนย่อธรรมดานะฮะ แล้วก็เลื่อนไปได้นะครับจะเลื่อนวางไว้ตรงไหนก็ได้ โอเค โอเคเนี่ยอาจารย์ เลื่อนไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่ตัวหนังสือนะครับใส่ตัวหนังสือแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ เราจะใส่ตัวหนังสืออะไรก็ได้นะครับหรือเราจะใส่ตัวหนังสือว่า อบรมเอ่อ เอาการ การ ทำ หัว เว็บ นะการทำหัวเว็บเนี่ย เอาละเนี่ยเราต้องการตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นนะครับก็เลือกเอาเนี่ย ผมชอบประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ อืมนะเราต้องการมีเงานะฮะเราต้องการมีเงาเนี่ยก็ใช้เงาหน่อยๆดูสวยงาม นะจากนั้นก็เห็นแล้ว ตกลง ถ้าต้องการให้มันใหญ่ขึ้นนะก็ง่ายนิดเดียวครับก็ขยายมันเองนะครับ นะขยายมันเองหรือย่อมันหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เลื่อนมัน ตามที่เราต้องการ ต้องการ ชื่อต้องการรายละเอียดนะครับแล้วก็ใส่ได้เหมือนเกิดเหมือนเดิมนะ เนี่ย ตรงนี้สมมติเราต้องการเป็นเว็บ เว็บไซต์เอาสักประมาณสิบสองสมมตินะ อ่า สิบสอง เป็นตรงนี้เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านเห็ด ดอท คอม นะเอาเบอร์โทรศัพท์ด้วย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ได้ละ เงาไม่เอาเงาไม่เอา เงาไม่เอาตรงนี้ ตกลงก่อนนะครับตกลงก่อนปึ๊บแล้วเลื่อน ไว้ตรงนี้ นะฮะ มีเนี่ยสมมติเรา เอาเลื่อนไว้ตรงนี้กันดูสวยงามดีกว่า อ่า ก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะทำนะฮะบางทีเราอาจจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างครับมันมีภาพให้ให้เล่นนะฮะเนี่ยมีภาพใบหน้ามีภาพอะไรเนี่ยสมมติแล้วแต่เราต้องการสมมติเราเออเราต้องการเนี่ย ตกลง เห็นไหมเอาสักอันหนึ่ง สนุกไหมอย่างนี้อืมแล้วก็ไปแปะไว้ ต่อแปะตรงนี้แล้วกัน โอเค เอาละเป็นอันว่าได้ได้เรื่องแล้วนะพอได้เรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยจากนั้นก็ ก็บันทึก ชึบเข้าไป บันทึกเป็นไปเลย นะบันทึกเก็บไว้ตรงไหนดีนะเก็บนะเก็บไว้ตรงไหนดี เราเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แคทหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าฮะ บันทึกฟึบเข้าไป นะจากนั้นนะครับจากนั้นเราก็เข้าไปที่ในตัวเว็บไซต์ของเราแล้วฮะ ดูเว็บไซต์ของเรานะเดี๋ยวเราจะใส่หัวเว็บเว็บไซต์ตรงนี้นะครับวิธีการทำก็ง่ายนะฮะ เข้าไปที่หน้าการออกแบบ นะครับเข้าไปที่รูปแบบ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกวิธีการเลือกนะครับแนะนำคลิกลดขนาดให้พอดีนะครับ แล้วก็วางคำอธิบายไว้ด้านหลังคลิกตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือก ภาพเลย นะภาพที่เราเก็บไว้เราเก็บไว้ที่ Picture นะฮะ Simple เมื่อได้ขึ้นมาแล้วครับบันทึกครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เอง ขอบคุณครับ